ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีลุ้นขึ้นจ่าฝูง แวร์เนอร์และชิรูผนึกล่าชัยบ้านวูฟ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เน้นหนักหวังคว้าชัยเพื่อโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงลีก โดยเตรียมส่งติโมแวร์เนอร์กับโอลิวิเย่ชิรูลงล่าตะข่ายเกมเยือนรังหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตัน ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอังคารที่ 15 ธันวาคม ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ HD 1 เวลา 1 นาฬิกา ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูล์ฟแฮมป์ตันปะทะเชลซี สนามโมลินิวสเตเดียม วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านพ่ายกับแอสตันวิลล่า 0-1 ในเกมลีกนัดล่าสุด ทำให้เจ้าบ้านแพ้ 2 เกมติดต่อกัน ความพร้อมในเกมนี้นูโน่ เอสปิริโตซานโต ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส จะไม่มีชูอัลมูตินโยที่โดน 2 ใบเหลืองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม ในเกมกับสิงห์ผงาด ทำให้รูเบนเนเวสจะได้บัญชาแดนกลางร่วมกับเลอันแดร์เดนดองเกอร์ นอกจากนี้ราอูล ฮิเมเนซยังไม่มีกำหนดคัมแบ็กช่วยทีมหลังจากที่มีอาการกะโหลกร้าวจากจังหวะที่ปะทะกับดาวิดลุยส์กองหลังอาร์เซนอลจนต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน เช่นเดียวกันกับจอห์นนี่กาสโตที่บาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ ส่วนการจัดทัพคาดว่าคอนเนอร์โคดีและโรแมงซาอิสจะได้จับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต่อไปทำให้วิลลี่โบลี่ต้องนั่งรอโอกาสอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองอีกครั้ง ในแดนหน้ามีฟาบิโอซินวายืนเป็นกองหน้าตัวเป้า เชลซีคว้าชัยได้เพียง 2 จาก 5 นัดก่อนหน้านี้รวมทุกรายการ โดยเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 สภาพทีมในเกมนี้แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมชาวอังกฤษยังคงไม่สามารถใช้งานคริสเตียนพูลิซิชที่โดนอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงรบกวนอีกครั้ง รวมไปถึงคาลัมฮัตสันโอดอยและฮาคิมซีเยกที่คงจะไม่กลับมาก่อนวันบ็อกซิ่งเดย์เป็นอย่างน้อย ส่วนการจัดทัพคาดว่าติโมแวร์เนอร์และไคฮาแวสจะคอยทำเกมในพื้นที่ริมเส้นสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างโอลิเวียชิรูขณะที่แผงมิดฟิลด์จอร์จินโยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนมัตเตโอโควาซิช รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม วูล์ฟแฮมป์ตัน 4-2-3-1 รุยปาติซิโอ เนลสันเซเมโด คอนเนอร์โคดี โรแมงซาอิส แฟร์นันโดมาซาว รูเบนเนเวส เลอันแดเดนดองเกอร์ อาดามาตราโอเล ดาเนี่ยล โปรเดนซ์ เปโดร เนโต้ - ฟาบิโอ ซินวา ผู้จัดการทีมนูโน่ เอสปริโตซานโต เชลซี 4-3-3 เอดูอาร์เมนดี ริสเจม ครุสซูมา ติอาโกซินวา เบนชิเวล เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย เมสันเมาส์ ไคฮาแวส โอลิวิเย่ชิรู ติโมแวร์เนอร์ ผู้จัดการทีม แฟร้งค์ แลมพาร์ด ผู้ตัดสินสจวตแอดเวล แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีเชื่อว่าข่าวร้ายของวูล์ฟแฮมป์ตันที่ราอูล ฮิเมเนซกองหน้าตัวเก่งเจ็บหนักพักยาวจะช่วยให้ทีมมีความเป็นหนึ่งและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ราอูล ฮิเมเนซบาดเจ็บหนักถึงขั้นกะโหลกศีรษะร้าวหลังชนกลางอากาศกับดาวิดลุยส์กองหลังบราซิเลียนของอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อ2สัปดาห์ก่อน แลมพาร์ดกล่าวเปรียบเทียบกับเชลซีที่เคยเสียปีเตอร์เช็คเพราะบาดเจ็บที่ศีรษะเช่นกันหลังปะทะกับสตีเฟนฮันต์เมื่อ10กว่าปีก่อน จริงๆแล้วมันช่วยกระตุ้นพวกเราเราเสียผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมไปช่วงเวลาหนึ่งเมื่อเกิดอาการบาดเจ็บขึ้น ผมเห็นภาพที่ฮิเมเนสโผล่ไปที่สนามซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อนและได้พบเพื่อนร่วมทีมทุกคนผมมั่นใจว่าสิ่งนี้จะกระตุ้นความแข็งแกร่งภายในทีมเพราะทุกคนได้ตระหนักถึงผู้เล่นที่บาดเจ็บไป มันเป็นงานยากมากๆเมื่อคุณต้องบาดเจ็บหายหน้าไปและเป็นอาการบาดเจ็บที่อาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณมากกว่าอาการบาดเจ็บทั่วไป ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าสิ่งนี้จะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่แน่นอนว่าพวกเขาจะคิดถึงนักเตะที่ดีมากๆในเวลาเดียวกันแลมพาร์ดกล่าว แลมพาร์ดเผยข่าวดีเรื่องอาการบาดเจ็บของพูลิซิชพร้อมกระตุ้นทีมต้องรีบแก้ตัว ก่อนออกเดินทางสู่ถิ่นมิดแลนด์ตะวันตกแฟร้งค์ แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่คอบแฮมอธิบายถึงสิ่งที่ทีมของเขาต้องทำเพื่อกลับมาคว้าชัยชนะพร้อมอัปเดตอาการล่าสุดของคริสเตียนพูลิซิช แข้งชาวอเมริกันพลาดมีส่วนร่วมในเกมนัดที่บุกปราชัยต่อเอเวอร์ตันเพราะมีปัญหาบริเวณแฮมสตริงแต่ล่าสุดแลมพาร์ดยืนยันว่าเขามีโอกาสลงสนามพบกับวูฟ นอกจากนี้บอสยังตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเชลาโอลิเย่ ความเป็นไปได้ที่ลอนดอนจะกลับไปอยู่ในการเฝ้าระวังระดับ tier 3และการลุ้นแชมป์แต่เรื่องแรกเขามอบข้อมูลเรื่องอาการของพูลิซิช เขาลงซ้อมในวันที่เราแข่งกับเอเวอร์ตันและเขาก็รู้สึกดีขึ้นแลมพาร์ดรายงาน เขาจะมีชื่อในขุมกำลังวันพรุ่งนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะลงตัวจริงหรือไม่แต่ก็เป็นข่าวดีจากเกมสุดสัปดาห์ครับ แลมพาร์ดพิจารณาว่าทีมของเขาต้องตอบสนองอย่างไรหลังพ่ายให้กับเอเวอร์ตัน พรีเมียร์ลีกไม่เคยปราณีใครอยู่แล้วคุณได้เห็นผลการแข่งขันมากมายตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่ได้เล่นในระดับสูงสุดเมื่อวันเสาร์แล้วก็โดนเอาชนะมันก็แค่นั้น พวกเรามีสถิติไร้พ่ายที่ยาวนานและเล่นฟุตบอลกันได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับการคว้าชัยชนะมาตรฐานการเล่นของเราตกลงไปแค่นัดเดียว ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราในการแก้ตัวกลับมาให้ได้อีกครั้งโดยทันที มันสำคัญที่เราต้องอยู่ในเส้นทางของการแย่งแชมป์ตอนที่มีคนอวยว่าพวกเราเป็นทีมลุ้นแชมป์โดยเฉพาะหลังเกมกับลีดผมรู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยาวนานในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมเคยทำได้สมัยเป็นนักเตะและผมก็เข้าใจว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือเวลาที่แพ้แล้วต้องรีบแก้ตัวกลับมาให้ได้โดยเร็วซึ่งมันคือสิ่งที่พวกเราต้องทำ เราต้องรักษาระดับผลงานและผลการแข่งขันให้ได้อย่างต่อเนื่อง แลมพาร์ดคอมเมนต์ถึงข่าวลือที่ว่าลอนดอนจะเข้าสู่การควบคุมระดับ 3 ทำให้แฟนบอลไม่สามารถชมเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในระดับ 2 และมีแฟนบอลเข้ามาชมเกม 1 หรือ 2 นัด ผมรู้สึกว่ามันควรเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนมีโอกาสเท่ากันสำหรับแฟนบอล เราได้เห็นและรู้สึกถึงแรงสนับสนุนที่พวกเขามอบให้ รวมทั้งสิ่งที่มันส่งผลกับเกม ผมคิดด้วยนะ อันนี้คือผมไม่ได้จะบอกว่ารัฐบาลต้องทำอะไร แต่ผมว่าเราควบคุมแฟนบอล 2,000 คนที่เข้ามาชมเกมในสนามได้จริงๆ ถ้าจะให้พูดก็คือมันโชคร้ายมาก เราก็ปรับตามสถานการณ์ที่มันเป็นไป ผมไม่ได้วิจารณ์แต่แค่พูดความจริงครับ เราไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน สโมสรต่างๆ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถควบคุมได้ ซึ่งผมก็อยากจะคิดว่าอาจจะมีบางอย่างที่ทำได้ เพื่อให้แฟนบอล 2,000 คนเข้ามาชมเกม แต่เรื่องนี้มันอยู่เกินอำนาจของผม แลมพาร์ดกล่าวถึงข่าวเศร้าในเรื่องการจากไปของเชราโอริเย่ ผมเคยเจอกับเขาทั้งในและนอกสนาม เขาเป็นสุภาพบุรุษเสมอเวลาที่เราได้พบกัน การได้อ่านข้อความจากผู้คนที่รู้จักเขาดีกว่าผม มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ได้ถูกสะท้อนออกมา เขาเป็นคนฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพการคุมทีม เขาเป็นบุคคลที่พิเศษ ตัวผมและทุกๆคนที่สโมสรฟุตบอลเชลซี ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของเขาด้วยครับ เผยผลการจับสลากประกบคู่แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย เชลซีจับสลากมาเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีก สิงห์บลูจะยกพลไปเยือนทีมดังจากเมืองหลวงของประเทศสเปนในการเจอกันนัดแรก ก่อนจะกลับมาแข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนัดที่ 2 โดยวันและเวลาแข่งขันจะมีการยืนยันอีกครั้งในคืนนี้ตามเวลาในไทย ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม E โดยมีเซบีย่าจบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ในขณะที่อันดับ 3 เป็นคราสโนดาที่ได้สิทธิ์ไปเตะยูโรปาลีก ส่วนแรนส์จบลงด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม สำหรับเกมนัดแรกจะแข่งในระหว่างวันที่ 16 17 23 24 กุมภาพันธ์ ส่วนนัด 2 จะแข่งระหว่างวันที่ 9 10 16 17 มีนาคม โดยวันและเวลาแข่งขันจะมีการระบุออกมาอีกครั้ง การประกบคู่ครั้งนี้ทำให้เชลซีได้เจอกับคู่แข่งที่คุ้นเคยในรายการ เราเผชิญหน้ากับทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนครั้งแรกในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2009-2010 โดยสิงห์บลูเปิดบ้านถล่ม 4-0 และแฟร้งค์ แลมพาร์ดมีชื่อเป็นผู้ทำประตู สำหรับเกมเยือนเป็นผลเสมอดราม่า 2-2 โดยเซคิโอ อาเกโรซัดเบิ้ลให้แอตเลติโก ซึ่งประตูที่ 2 ของเขาเป็นลูกยิงตีเจ้าในนาทีที่ 90 หลังจากดิดิเย่ ดร็อกบาทำประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมดังกล่าว 2 นาทีก่อนหน้านั้น ทีมตราหมีเขี่ยพวกเราตกรอบรองชนะเลิศในปี 2014 โดยเสมอกันที่บ้านของพวกเขา 0-0 ก่อนบุกมาเอาชนะที่ดาบิด 3-1 ซึ่งดิเอโก คอสตาทำประตูที่ 2 ให้พวกเขาจากการซัดจุดโทษ ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในลอนดอน ปัจจุบันดาวยิงจอมโหดรายนี้เป็นสมาชิกในทีมแอตเลติโกมาดริดแต่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ ในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2017-2018 เป็นเชลซีที่คว้าชัยชนะในสนามเหย้าแห่งใหม่ของแอตเลติโก โดยมิชชี่บัตสุอายียิงประตูชัยช่วงท้ายเกมสำหรับเกมนัดเหย้าจบลงด้วยการเสมอกัน 1-1 นอกจากนี้เรายังเคยแข่งขันกันในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อปี 2012 โดยราดาเมลฟาลเกาว่าที่ดาวยิงสิงห์บลูในอนาคตกดแฮตทริกช่วยทีมดังจากสเปนเอาชนะทีมแชมป์ยุโรปไป 4-1 ในการแข่งขันที่โมร็อกโก โหดแต่ไม่กลัวแลมพาร์ดลั่นสิงสู้เต็มที่จับสลากเจอตราหมี ภายหลังทราบผลการจับสลากรอบน็อกเอาท์ศึกแชมเปี้ยนลีกแฟร้งค์ แลมพาร์ดได้พูดถึงความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้าในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง เชลซีในฐานะแชมป์กลุ่มถูกประกบคู่พบกับแอตเลติโกมาดริดทีมดังจากประเทศสเปน ลูกทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่มีประสบการณ์โชกโชนในเวทียุโรปและเวทีระดับประเทศซึ่งแลมพาร์ดไม่ได้มองว่าเป็นโปรแกรมที่เบาอย่างแน่นอน ผมว่าคนส่วนใหญ่คงบอกว่านี่คือการจับสลากที่หินที่สุดเท่าที่เราจะเจอได้หากวัดจากผลงานปัจจุบันฟอร์มของพวกเขาในลาลิกาประสบการณ์ในเวทียุโรปและคุณภาพของทีมกับนักเตะ ในอีกด้านหนึ่งการจับสลากทุกคู่ในแชมเปี้ยนลีกมันยากอยู่แล้วเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเมื่อการแข่งขันมาถึงคุณต้องพยายามเอาชนะทีมลักษณะนี้หากหวังจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกดังนั้นมันก็ต้องตามนี้แหละครับ ถึงแม้พวกเขาเพิ่งจะปราชัยให้กับเรอัลมาดริด 2-0 ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันแอตเลติโกมีคะแนนเท่ากับทีมจ่าฝูงอย่างเรอัลโซเซียดาดโดยมีโปรแกรมตกค้างถึง 2 นัดพวกเขาจบในตำแหน่งรองแชมป์กลุ่มของแชมเปี้ยนลีกตามหลังบาเยิร์นมิวนิก ผมได้ดูเกมที่พวกเขาเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบเมื่อปีที่แล้วซึ่งชัดเจนว่าแอตเลติโกเป็นทีมที่พิเศษแลมพาร์ดเสริม พวกเขามีประสบการณ์และมีคุณภาพในขุมกำลังดังนั้นผมคิดว่าตามหน้าข่าวผู้คนคงบอกว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งที่สุดที่เราสามารถจับสลากมาเจอแต่เราต้องฉีกกระดาษนั้นทิ้งเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองและต้องมั่นใจว่าเราสามารถล้มพวกเขาได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ